เกียร์ manual ลูกค้าคันนี้ เค เอ มี Auto Safety Care Plus มีให้ มาพร้อมกับล้อแม็กแม็กไลเนอร์ค่ะ กระจกไฟฟ้าตัวรถจริงเป็นธรรมดาเรียนเชิญค่ะ
มากันเลยค่ะแล้วก็ค่ะเราไปที่เจ็ดกันแล้ว Mitsubishi Triton X ครับนะคันนี้ สองจุดห้า glx Limited Edition ปี ยี่สิบแปดจุดยี่สิบเอ็ด สองพันซีซีมากับเกียร์ manual ค่ะเคมี Auto Safety Care Plus มีให้ด้วยนะคุณลูกค้าค่ะในราคาไปอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท
มาเลยค่ะเรียนเชิญได้เลย สองแสนสองหมื่นบาท
มาเลยค่ะยืนราคามาได้
นี่ราคามาได้เลย
มีไหมคะกด bid กดรับราคาได้ออนไลน์สวัสดีเข้ามาแล้วขอบคุณมากค่ะสดสมบูรณ์ออนไลน์มาแล้วท่านรีบตัดสินใจนะกดได้กดเลยนะคะยกได้ยกเลยไม่ต้องรอสองพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนบาทสองพันราคาไปแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะสี่พันไปต่อได้เลยมากกว่านี้รีบกดได้ค่ะหกพันราคาไปแล้วค่ะต่อ bid มาไม่ต้องรอค่ะสองแสนบาทหกพันแปดพันมีไหมคะแปดพันไหมถ้าได้อีกสมัยกดได้เลยไม่ต้องรอค่ะสองแสนบาทหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะสองสองแปดสามศูนย์ราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนแล้วมากกว่านี้เชิญได้ค่ะมากกว่านี้เชิญเลยสองพันสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกพันไปต่อกันได้ซึ่งต่อกันราคาได้แปดพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนแปดไปต่อกันได้มากกว่านี้เชิญได้แปดพันสี่ศูนย์สี่สองแล้วค่ะสองแสนบาทสองพันราคาไปไปต่อกันได้ค่ะสองแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับหนึ่งแสนบาทสองพันนับสองให้มากกว่านี้
อะไร นับหนึ่ง นับสอง
bid มากดมาไม่ต้องรอนะถ้าราคานิ่งนับเลยสองแสนสี่หมื่นสี่พันราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์แล้วหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะสองสี่แปดห้าศูนย์แล้วค่ะศาสนาศาสนาแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
แสนห้าหมื่นบาทออนไลน์สามศูนย์สองห้าสองค่ะสองพันราคาเปลี่ยนสองแสนบาทสองพันสี่พันไปต่อกันได้ค่ะสองแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเจ็ดแสนบาทสี่พันนับสองหกพันไปต่อกันได้เลยมากกว่านี้เชิญได้ค่ะสองแสนบาทหกพันแสนบาทนับเจ็ดแปดพันราคาเปลี่ยนสองแปดแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองสองแสนหมื่นแปดพันบาท
นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามใครค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้ารายหมายเลข สามศูนย์สองห้าสอง สามศูนย์สองห้าสอง ประมูลได้ไป สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ